ตามสัญญานะครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวคอร์ส SEO ราคาหลักหมื่นของ ANGA MASTERY เนาะจบไปแล้วนะครับคอร์ส SEO ได้ใบประกาศมาเรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับคอร์สนี้ใช้เวลาเรียน 2 วันก็ผมก็คิดว่าเป็นคอร์สที่เปิดโลกแล้วก็ได้ความคุ้มค่ามากเลยนะครับผมมาเรียนคอร์สออนไลน์มาเยอะมากนะครับแล้วก็ feeling หรือว่าวิธีการเนี่ยมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับดังนั้นในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของสิ่งที่เราเจอ experience เนี่ยถือว่าได้ครบจริงๆนะครับผมไปตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผมเข้าไปนั่งเนี่ยน้องคนข้างๆถามกันเลยนะครับพี่ชื่อกิจใช่ไหมครับที่ทำช่อง TikTok ใช่ไหมครับโอ้ตกใจ มีคนรู้จักเราด้วยเว้ยนั่งข้างกันเขาสะกิดเราถามเฉยเลยนะครับซึ่งนี่ก็ประทับใจแล้วนะครับเสร็จแล้วในคลาสเนี่ยหลายๆท่านนะครับมาจากธุรกิจหลากหลายแบบนะครับอสังหารถยนต์แอปพลิเคชันท่องเที่ยวนะครับหรือว่าแบรนด์ยักษ์ใหญ่ในตลาด corporate นะครับที่ส่งหัวหน้าหรือว่าผู้จัดการเข้ามาอบรมเนี่ยก็มีนะครับเข้ามาที่เนื้อหาของเราเลยนะครับเดี๋ยวผมขอรวบรัดเลยนะสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นใจความที่เราได้จากการ training คอร์สนี้แล้วกันเนาะอย่างแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าการทำ Content เนี่ยเมื่อก่อนคิดว่าการทำ Content คือการทำบทความแล้วทำให้มันติดอันดับนะใส่ keyword เข้าไปเยอะอัดเข้าไปเยอะเอาบทความยาวๆใส่เข้าไปนะครับให้มันติดนะครับมันเป็นการเปิดโลกทัศน์ของผมนะครับว่าให้เห็นว่าในมุมมองของการทำ SEO เนี่ยมันมีองศาอื่นมันมีวิธีการอื่นมันคือ Game of Thrones เลยนะครับที่มีการวางกลยุทธ์นะครับการล้อมเมืองการทำนู่นทำนี่นะครับเพื่อให้ได้เป้าหมายตามที่เราต้องการนะครับประโยคเด็ดที่นี่ที่ผมชอบมากเลยครับก็คือการทำ SEO เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เพื่ออะไรนะครับแต่มันเป็นการทำเพื่อศักดิ์ศรีของธุรกิจเรานะครับ <laughs> ก็ตลกดีนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันมีพลังและมีแรงบันดาลใจอยู่ในคำนี้อยู่นะครับซึ่งจริงๆมันจริงนะบางทีในบทความบางอันเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นจะต้องคาดหวังว่ามันจะสร้างรายได้ให้เราเท่าไหร่นะครับแต่มันสร้างความภาคภูมิใจหรือว่าความน่าเชื่อถือของแบรนด์นะครับใครที่ search หาแล้วเจอแบรนด์เราขึ้นติดอันดับแรกๆเนี่ยครับถึงแม้จะเป็นสินค้าที่มันเป็น mass มากเองก็ตามนะครับตัวนี้มันจะสร้างกำลังใจแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ได้นะครับถัดมานะครับส่วนที่ 2 ก็คือคุณภาพเนี่ยสำคัญไม่แพ้ปริมาณ ดังนั้นมันมี case study หลาย ๆ อย่างที่ทาง ANGA เนี่ยนำเสนอขึ้นมานะครับบางบริษัทเนี่ยครับที่มีการทำบทความแบบหลายพันบทความเลยนะครับรวมๆเนี่ยแต่ rank ของเขาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าบางบริษัทที่มีบทความน้อยกว่าแต่มีคุณภาพดีกว่าได้นะครับซึ่งเนี้ยพิสูจน์แล้วว่าเป็นจริง ผมก็ลองไปเช็คดูใน Ahrefs ของผมเองนะผมก็รู้ว่าเออจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ว่ะบางบริษัทเองบทความมันน้อยนะแต่ว่าตัว value หรือว่าตัวมูลค่า ranking ของเขามันสูงกว่า ซึ่งมันทำได้แสดงว่าใครที่อยากปั๊มอย่างเดียวนะครับอันนี้ต้องกลับมานั่งคิดใหม่นะครับว่าทฤษฎีที่เราใช้อยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลเสมอไป อันนี้คือเปลืองแรงแต่ไม่ได้เงินกลับมานะครับถัดมาหัวข้อที่3นะครับก็คือตัว keyword เนี่ยจะมี value นะครับซึ่งอันนี้ผมก็เห็นมานานแล้วนะมันอยู่ใน Ahrefs นะครับแต่ว่าผมไม่เคยคิดว่าเออมันจะเอามาใช้ในมุมของการตีมูลค่าของการทำ SEO ได้นะครับซึ่งผมก็คิดว่าเออวิธีการนี้สามารถใช้ได้คือปกติเวลาคลิกในแต่ละ keyword เนี่ยมันจะมีคนที่คลิกเข้ามาเป็น traffic ใช่ไหมครับแต่ละ traffic ที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะมาคูณด้วย CPC หรือว่าค่าเฉลี่ยของมูลค่าในการโฆษณาของ Google Ad นะครับแล้วมันถึงจะเตรียมมาว่าบทความของเราเนี่ย generate มูลค่าได้กี่บาทกี่ดอลลาร์ออกมานะครับสมมุติว่าเรามีติดอยู่ 700 keyword ใน 1 บทความนะครับ cost per click ตัวนี้จะเอามาคูณด้วย traffic ตัวนี้ครับมันจะกลายเป็น value ของบทความนั้นนะครับลองนึกดูว่าถ้าเพื่อนๆมีบทความนี้อยู่ 100 200 300 บทความ หรือว่าคู่แข่งของคุณมีนะครับ2 300 บทความ และเขามี value cost per click นี้สูงกว่า แสดงว่าเขากำลัง ตีตลาดคุณอยู่ ดังนั้นคุณต้องหาวิธีแก้แล้วใช่ไหมครับ โอเค อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ ถัดมาข้อที่ 4 นะครับ อันนี้เป็น trick จาก ANGA MASTERY นะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งเคยได้ยินที่นี่มาก่อนนะ วันนี้ถ้าเกิดคุณจะ approach เข้าไปในตลาดที่มีการทำ SEO แข่งขันสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น banking finance หรือว่าจะเป็นธุรกิจเสื้อผ้ารถยนต์เองก็ตามนะครับ ถ้าคุณอยากจะให้ธุรกิจของคุณเนี่ยติด rank ก่อนนะครับ อย่าไปแข่งโดยตรงนะครับ เพราะคุณจะโดนทุบเละนะครับ คุณจะต้องไปแบบป่าล้อมเมืองนะครับ คุณไปรอบนอกนะครับ คุณจะใช้ keyword ที่อยู่ใน category เดียวกัน แต่ว่ามีการแข่งขันน้อย competition น้อยนะครับ สมมติเขาทำบ้านคอนโดอสังหาเช่าบ้านซื้อบ้านนะครับ คุณอาจจะใช้ในเรื่องของฮวงจุ้ยในการจัดบ้านฮวงจุ้ยในการสร้างบ้านควรจัดยังไงนะครับ หรือว่ามาสายมูเงี้ยครับ ซึ่งมันเป็นทางอ้อมนะครับ ไม่ได้ทางตรงเนี่ยครับ แล้วเราค่อยๆตีนะครับ เราทำวาง pillar รอบๆนะครับ พอเราได้รอบนอกแล้วอ่ะ Google เองเนี่ยเขาจะมองว่าตัว Quality หรือว่าคุณภาพของเราเนี่ยโอเคมันได้ มันมี content ที่ติด rank อันดับ 1 อันดับ 2 นะครับ พอตัวนี้ติดอันดับ 1 2 เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็พยายาม push เข้ามาใน center นะครับ แล้วกิน keyword เข้ามานะครับ กิน keyword ที่ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นนะครับ เหมือนคุณกำลังสร้างพีระมิดอยู่นะครับ พอเราทำเสร็จเนี่ยเราจะสามารถตีสู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่อยู่มาก่อนนานๆได้นะครับ ซึ่งนี้เป็นทฤษฎีที่ไม่ลองไม่รู้นะครับ ต้องไปลองดูเองว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ สุดท้ายนะครับ ข้อที่ 5 ข้อนี้สำคัญและก็ยาวที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็น framework ที่ได้จากทั้งคอร์ส 2 วันนี้เลยนะครับ ใน 2 วันนี้เขาจะมีสอนการใช้เครื่องมือเนาะ Ahrefs Ubersuggest การใช้ Google Trend การใช้นู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งตรงนี้ framework ตัวนี้มันจะชื่อว่า SOSTAC นะครับ SOSTAC นะครับ SOSTAC เนี่ยจะเป็น framework หรือว่าเป็นกงล้อนั่นเองนะครับ ที่ทำให้การทำ SEO เนี่ยมันสามารถวน loop และไปต่อได้ โดยที่ยังคงคุณภาพของทุกสิ่งที่เราต้องการได้อยู่นะครับ S แรกเนี่ย situation นะครับ อย่างแรกเนี่ยเขาก็จะให้เราใช้เครื่องมือวิเคราะห์คู่แข่งนะครับเข้ามาวิเคราะห์ situation นะครับ Ahrefs Google Search Google Trend นะครับหรือว่า Keyword Planner เองนะครับเข้ามาวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าปัจจุบันของเราเป็นยังไงคู่แข่งเป็นยังไง แล้วก็สภาพแวดล้อมโดยรวมอุตสาหกรรมเป็นยังไงนะครับเราวิเคราะห์ภาพรวมเสร็จปุ๊บเราจะไปสู่step ที่2นะครับ SO นะครับ O ก็คือจะเป็น objective นะครับคือกลับมาพิจารณา goal ของเราก่อนนะครับว่า objective ของเราเนี่ยเราต้องการทำ SEO เพื่ออะไรบ้างนะครับต้องการเพื่อให้คนรู้จักแบรนด์เราเยอะขึ้น ให้คนรู้จักฟีเจอร์ใหม่เยอะขึ้น ให้คนรู้จัก service ใหม่ของเราเยอะขึ้นนะครับตัว step ถัดไปนะครับคือตัว S นะครับพอเรามี goal เสร็จนะครับเราก็จะมาถึงในส่วนของ strategy นะครับ SOS นะครับ S ที่3เนี่ยจะเป็น strategy สถานการณ์ที่เราเป็นอยู่กับ goal ที่เราตั้งไว้gap ของมันคืออะไร แล้ว pain point หรือปัญหาของเราตอนนี้อยู่ที่ไหน พอเรารู้แล้วว่าตรงนี้คือปัญหาของเรานะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะไปตัวอักษรถัดไปก็คือตัว T นะครับ ก็คือเป็น tactic นั่นเองนะครับ tactic ในนี้ของ ANGA จะเสนอว่าให้ใช้วิธีการนะครับ เป็นสามเหลี่ยมพีระมิดเนาะเขาเรียกว่า ASEO นะครับ Adaptive Search Engine Optimization นะครับ การใช้ ASEO ในการทำตัว tactic ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการที่สมบูรณ์แล้วก็รัดกุมที่สุดในการทำ SEO แล้วครับมันจะเป็นลักษณะเหมือน พีระมิดแบบนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆดูเนาะมันจะมีทั้งหมดกี่ช่องนะ3 4 5 6 7 7 ช่องนะครับ มี 3 ชั้นนะครับ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้นแรกเป็น Fundamental นะครับ ก็คือการทำ Silo Base การทำ Content Pillar ของเรานะครับ แล้วก็มีการทำ High Quality Content นะครับ ใช้ทฤษฎี EEAT นะครับ แล้วก็มีการ Research Keyword นะครับ พอเราทำพื้นฐานชั้นแรกเสร็จเนี่ยมันจะไปถึง step ที่ 2 แล้วนะครับ ก็คือการสร้าง trustworthiness ให้กับเว็บไซต์ของเรานะครับ คือสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเว็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ backlink หรือว่าการทำ good review หรือว่าการทำ positive review ต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้พื้นฐานของเราเนี่ยเริ่มแข็งแรงขึ้น ส่วนสุดท้ายเลยจะเป็นการทำ site experience quality นะครับ ไม่ว่าจะเป็น technical หรือว่าการทำ SXO นะครับ หรือเป็นการทำ quality ของเว็บไซต์ของเราเนี่ยให้มันตอบโจทย์กับผู้ใช้งานมากที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นสามเหลี่ยมหลักนะครับ ในทฤษฎีเนี่ยมันมีหลากหลายนะครับ ลอง search หาดูนะครับว่า ASEO เนี่ยมันสามารถทำยังไงแล้วเราไปแตกต่อ ตรงนี้มันจะอยู่ใน tactic ของเรานะครับ แล้วก็เราก็ถึงจะมี plan ต่อว่าเราจะทำอะไรต่อได้นะครับ เสร็จปุ๊บก็จะเป็น A นะครับ A ก็จะเป็น action plan นะครับ action plan ของเราพอเรารู้โจทย์รู้ tactic รู้ปัญหาแล้วเนี่ยเราก็จะมาตั้งแล้วครับว่า action plan เราทำไง ตรงนี้เราจะใช้ตัวเนื้อหาจาก silo base ของเรานะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในฐานล่างสุดนี้นะ คือการวางไซโลนะครับว่าเราจะทำ Content แบบไหนตัวไหน category ไหนลงก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บพอเราทำ plan เสร็จเราก็จะมีการวนกลับมาทำตัว C ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว control นั่นเองนะครับ ตัว control เนี่ยหมายถึงว่าเราจะต้องมีการ tracking นะครับ ดู performance นะครับ คอยดูแล้วก็วิเคราะห์ดูว่าสถานการณ์ที่เราทำอยู่เป็นไปตาม objective ที่เราตั้งไว้ตอนแรกหรือเปล่าโอเคถ้าเกิดไม่เป็นนะครับ เราก็จะวนกลับเข้ามานะครับที่ตัว S ใหม่ตัวแรกนะครับ มันก็จะวนเงี้ย SOSTAC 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 นะครับ SOSTAC นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น framework ที่ผมคิดว่ามันสมบูรณ์แล้วก็ครบวงจรในการทำ SEO ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ 5 ข้อหลักนะครับที่ผมรู้สึกว่าเป็นใจความสำคัญของคอร์ส SEO คอร์สนี้นะครับ ข้างในมันจะมีไส้ในมีเนื้อหาต่างๆนะครับ มีความรู้มีโน้ตฮาวต่างๆ ที่มันถูกแทรกอยู่ในคอร์สอยู่ตลอดในเวลา มีคำถามที่มีการถาม มีการยิงไปยิงมาของคำถามคำตอบนะครับ มีทฤษฎีนะครับ ปิดเว็บไซต์ ย้ายเว็บไซต์ยังไง ต้องทำยังไงบ้าง เปลี่ยน URL ได้ไหม domain name เป็นยังไง หรือว่าเราทำอะไรแบบนี้ ตัวนี้มันจะเป็นเรื่องของเทคนิคทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะลึกมากนะครับ จริงๆ ANGA เนี่ยก็มีเตรียมที่จะจัดตัวเวิร์กช็อปต่อนะครับ แต่คราวนี้เป็น Google Analytics นะครับ ใครที่สนใจอยากจะ training หรือว่าอยากจะฝึกในการใช้ GA4 นะครับ ก็แนะนำนะครับไปกดติดตามเพจ ANGA MASTERY ได้นะครับ เขามีกำลังจะจัดคอร์สรู้สึกจะเป็นเดือนนี้นะครับ จะมีการจัดคอร์สนะครับ โดยรวมเนี่ยผมก็สนุกกับคอร์สนี้นะครับ แล้วผมก็ได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ได้รู้จักคนใหม่ๆ ได้แลก connection ได้แลกข้อมูลการติดต่อกันนะครับ แล้วก็คิดว่าทีมงานตั้งใจนะครับ น้องๆเองก็น่ารักนะครับ แล้วก็มีความสามารถ มีความเป็น passion นะรู้สึกว่าในทีม ANGA เนี่ยมันมีความ passion สูงมากในการทำงานการตลาดนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ANGA MASTERY นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากจะเข้ามาสู่ในวงการการตลาดและอยากเรียนรู้นะครับ เราก็ขอให้ทุกคนเนี่ย match กันเจอนะครับ แล้วก็ได้ความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดในการทำงานในสายอาชีพได้นะครับ ใครที่สนใจเนื้อหาการทำงานการตลาดก็ติดตามช่องนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ